การดูฮวงจุ้ยไม่ใช่เฉพาะเชิญไปดูบ้านแค่นั้นเอง มันมีหลายต่อหลายอย่าง อย่างเช่นถ้าเชิญอาจารย์ไปบ้านสำคัญที่สุด บ้านหลังนี้ตรงข้ามเป็นยังไง อะไรเป็นยังไงทิศลมเป็นยังไง อาจารย์อธิบายคุณฟังหมด ข้างในเป็นยังไงอธิบายฟังหมด นอนยังไงอาจารย์จะอธิบายคุณฟังหมด ว่าผู้ชายต้องนอนยังไง ผู้หญิงต้องนอนยังไง พ่อแม่ต้องนอนยังไง คุณจะเข้าใจเลย สมัยนี้มีคนหาเสียงกลับมาหาอาจารย์เยอะแยะ เหมือนกับว่าอาจารย์ไปสอนเขาบางคนก็อ้างเป็นลูกศิษย์อาจารย์ จริงๆหน้าตาเขาเป็นยังไงอาจารย์ยังไม่เคยเห็นหน้าเลย ลูกศิษย์อาจารย์จำได้หมด น่าจะมีคนหรือสองคนแค่นั้นเอง ส่วนมากจะไม่ดูแล้ว การดูฮวงจุ้ยเนี่ยมันค่อนข้างจะเรื่องลึกซึ้งมากนะอะไรก็แล้วแต่โดยตำราตัวนี้ไม่ใช่ของง่ายๆที่ว่าใครฟังมาพูดมาก็เราก็ไปพูดต่อ คุณต้องถ่องแท้คุณต้องเข้าใจหมด เหมือนอาจารย์เวลาไปดูบ้านให้คุณหรือดูอะไรก็แล้วแต่คุณถามได้เลยครับ คุณถามอาจารย์ได้คุณอยากรู้อะไรคุณถามเลย คุณถามแล้วคุณจะเข้าใจอาจารย์ว่าทำไมอาจารย์ถึงรู้ขนาดนี้ ติดต่อไปที่มาดามฮวงจุ้ยเลยครับอาจารย์จีระก็บอกเลยต้องการอาจารย์จีระถ้าใครเชิญอาจารย์ไปดูแล้วจะรู้สึกว่าไม่ต้องเอาเกี้ยวมาหามหรอกนะอาจารย์เดินเข้าไปในบ้านคุณเองได้